สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมทนายกริช ศรีพนมจังหวัดชัยภูมิครับผม
วันนี้นะครับก็มีเรื่องก็คือ สามีเนี่ยไปมีชู้ ครับ ก็คำถามก็คือจะฟ้องหย่าได้ไหม
คืออย่างนี้นะครับ ตามกฎหมายเนี่ยเวลาเราจดทะเบียนสมรสกันแล้ว รักกันแล้ว จูงมือกันไปที่อำเภอแล้ว ไปจดทะเบียนกันแล้ว ก็ถือว่าเป็นสามีภรรยากันชอบโดยชอบด้วยกฎหมาย นะครับ พอเป็นสามีภรรยาระหว่างกันแล้วเนี่ย ก็ต้องปฏิบัติหน้าที่สามีภรรยา ไม่สามารถนะครับไป ไปแอบรักคนนั้นคนนี้ได้นะครับ คำถามก็คือถ้าจดทะเบียนสมรสกันแล้วนะครับ เฉพาะคนที่จดทะเบียนสมรสเท่านั้นนะครับ คนที่แต่งงานกันตามขนบธรรมเนียมประเพณีแต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสอันนี้ผมจะไม่ได้พูดถึงนะไม่รวมนะครับสำหรับคนที่จดทะเบียนสมรสแล้วถือว่าเป็นสามีภรรยากันโดยชอบด้วยกฎหมาย ทั้งสองฝั่ง แอบไปมีกิ๊กแอบไปมีเมียน้อยนะครับโดยหลักแล้วถ้า การที่เราแอบไปมีคนนั้นคนนี้เนี่ยแล้ว เมียจับได้นะพูดง่ายๆเมียจับได้ สามารถฟ้องหย่าได้ไหม แน่นอนครับ สามารถฟ้องหย่าได้แต่มีข้อระวังอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ถ้ามีกิ๊กหรือมีเมียน้อยนั้นน่ะมันจะต้องมีพฤติการที่ค่อนข้างร้ายแรงเช่น ยกย่องหญิงอื่นหรือ หรือสามีหรือชายอื่นเนี่ยเสมือนเป็นภรรยาหรือสามีของตนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นกรณีที่สามีแอบไปอาบอบนวดนะครับอาบไปอาบอาบอบนวด ไป บาร์โฮสนะครับภรรยาแอบไปบาร์โฮสอย่างนี้นะครับชั่วครั้งชั่วคราว นะครับไม่ได้ไปยกย่องผู้หญิงหรือยกย่องชายที่บาร์โฮสเนี่ยขึ้นมาเทียบชั้นเสมอกับการเป็นสามีภรรยากันอย่างนี้ยังยังฟ้องหย่าไม่ได้ แต่ถ้าสามีเรานะครับแอบไป มีภรรยาอีกคนนึงพูดได้ง่ายมีภรรยาอีกคนนึงพาไปกินข้าวพาไปออกงานโพสต์ Facebook ก็บอกว่านี่เมียใหม่ผมถ้าแบบเนี้ย จำไว้เลยนะครับว่าแบบเนี้ยฟ้องหย่าได้แน่นอนครับผม
ครับ แล้วจะสามารถฟ้องเอาผิดกับผู้ชายคนนั้นหรือผู้หญิงคนนั้นได้ไหมครับ
ถ้าเราชัดเจนแล้วนะครับว่า สามีหรือภรรยาของเราแอบไปมีชู้ แอบไปมีกิ๊กแล้วยกย่องเขาเสมือนเท่ากับตัวเรานะครับโดยหลักกฎหมายก็บอกว่าคุณสามารถฟ้องหย่าและเรียกค่าสินไหมทดแทนเอากับหญิงชู้หรือชายชู้นั้นได้ตามกฎหมายนะครับ
แล้วจะสามารถขอเป็นผู้ดูแลลูกได้ใช่ไหมครับเพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนผิด
ในกรณีที่มีลูกนะครับกรณีที่ลูกคุณอย่าลืมนะครับว่าคุณหย่ากันคุณเลิกกันคุณทะเลาะกัน คุณไม่อยากอยู่กับเขาแล้วไม่อยากอยู่เป็นคู่ผัวตัวเมียกับเขาแล้ว คุณอย่าลืมนะครับคุณไม่ได้ทะเลาะกับลูก ผัวคุณหรือเมียคุณเขาก็ไม่ได้ทะเลาะกับลูกด้วยลูกด้วยเพราะฉะนั้นนะครับการ การขออำนาจปกครองบุตรเนี่ยมันจึงเป็นคนอีกเรื่องนึงเป็นคนละเรื่องกันคุณหย่ากับสามีคุณเลิกกับเมียคุณไม่ได้หมายความว่าสามีหรือภรรยาคนนั้นน่ะจะไม่มีสิทธิ์ในตัวบุตรนะครับเพราะฉะนั้นอำนาจปกครองเนี่ยโดยหลักแล้วสามีภรรยามีเท่าๆกันแต่ใครจะเป็นคนเลี้ยงอีกฝั่งหนึ่งก็มีหน้าที่ต้องส่งค่าอุปการะเลี้ยงดูด้วยนะครับ
ครับทีนี้ก็เหลือคำถามขำๆอยู่ครับถ้าสามีไปมีชายอื่น
ฮะคือ
ไปไปมีชายอื่นนะครับไม่ใช่หญิงอื่นจะสามารถฟ้องได้เหมือนกับการเป็นชู้ที่ไปมีหญิงอื่นไหมครับ
กำลังจะบอกว่า สามีเราอะไปเป็นเมียคนอื่นใช่ไหม แบบนั้นใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ
ใช้ คือกฎหมายเนี่ยครับมันมันเขียนมานานแล้วสมัยก่อนมันก็คงไม่มีแต่ปัจจุบันเนี่ยมันเริ่มมีเหตุการณ์ที่ว่าสามีเราไปเป็นเมียคนอื่นอย่างเงี้ยนะครับโดยหลักก็ ถ้าสามีเราเนี่ยไปยกย่อง สามีคนอื่นเสมือนกับเป็นตัวเราคือออกหน้าออกตานะครับไม่ได้ไปแอบมีชั่วครั้งชั่วคราวนะไม่ได้ไปแอบลับๆล่อๆไม่ได้ไปต้องหลบๆซ่อนๆถ้าเป็นอย่างนั้นก็ใช้หลักเกณฑ์เดียวกันกับไปแอบมีชู้เป็นสามีภรรยาคนอื่นก็ได้เหมือนกันเช่นกันครับผม
อ๋อครับผมขอบคุณมากครับผม
แล้วเจอกันใหม่ครับเพื่อนๆครับดูคลิปของผมจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่ง หากผมมีคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้รับชมก่อนใครเลยนะครับขอบคุณมากครับ